การ Face Off ของรายการ ONE 173 วันนี้ทุกคนชอบคู่ไหนบ้างคะเปรียนี่มีหลายคู่เลยค่ะ อย่างคู่แรกเลยนะคะ ก็คือชินยะ vs ฮิโรยุกิค่ะโอ้โห คู่นี้เนี่ยนะเหมือนจะซัดกันบนเวทีเลยค่ะ ส่วนคู่ที่ 2 นะคะทุกคนมองว่าน่ารักแล้วก็ตลกมากๆค่ะ ก็คือเจคพีคอก vs เสือคิมค่ะ โอ้โห เจคพีคอกเนี่ยนะใส่วิกผมปลอมมาด้วยค่ะ อีกคู่หนึ่งก็คือซุปเปอร์เล็ก vs ยูกิโยซะโอ้โห ชอบสไตล์การ Face Off ของซุปเปอร์เล็กมากๆเลยค่ะ มันกวนโอ้ยมันได้ใจจริงๆค่ะทุกคน อีกคู่หนึ่งก็คือมารัด vs รุกิยะอันโปนะคะทุกคนรุกิยะเนี่ยไม่ฟื้นจากการทำน้ำหนักค่ะบอกเลยว่ามารัดเนี่ยมาคนเดียวนะคะ Face Off วันนี้ และบอกเลยว่าพรุ่งนี้เนี่ยเดือดมากๆแน่นอนค่ะ ต่อมานะคะทุกคนนาดากะ vs หนุ่มสุรินทร์ค่ะนาดากะเนี่ยนะเอาตัวไอ้มดแดงเนี่ยมาให้หนุ่มสุรินทร์ด้วยนะคะเหมือนรู้เลยนะคะว่าหนุ่มสุรินทร์เนี่ยดังแบบไหนโอ้โหน่ารักมากๆคู่นี้นะพูดตามตรงนะถ้าเป็นไปได้นี่ ไม่อยากให้สู้กันเลยค่ะ มันน่ารักเกินไปแล้วค่ะ ส่วนอีกคู่หนึ่งนะคะ สายตาอาฆาตนี่ส่งมากันเลยนะคะ ต่อให้จะดูไม่ค่อยมีอะไรนะแต่สายตานี่สุดยอดมากๆก็คือซุปเปอร์บอน vs โนอิริค่ะ คู่นี้เป็นคู่เอกของรายการค่ะบอกเลยนะคะว่า ไม่ใช่ว่าคู่ที่ไม่ได้พูดไม่เดือดนะคะ ทุกคนพรุ่งนี้เนี่ยเดือดทุกคู่แน่นอนค่ะ แต่นี่เป็นคู่ที่ Face Off แล้วเนี่ยดูแล้วน่าสนุกมากๆแน่นอนค่ะ